สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่อยู่ทางบ้านทุกคนนะคะ ก็เผื่อลืมชื่อครูเนาะ <laughs> ครูชื่อครูหมิวนะคะ ก็ อย่างที่บอกว่าเราจะมาเจอกันในคณิตศาสตร์ ทางพื้นฐานแล้วก็เพิ่มเติมเนาะ หลังจากที่เราได้เรียน เรียนมามอต้นทั้งหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มต้นใหม่ ในมปลายอีกครั้งนะคะ ก็คือเรื่องแรกเรื่องเซตนะคะ เรื่องเซตนะคะ นักเรียนบทที่หนึ่ง ของเราจะเรียนเรื่อง เซตนะคะ อันนี้คือให้นักเรียนจดไปในสมุดด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะส่งไฟล์ที่เป็นรูปภาพลงไปในกลุ่มด้วย เผื่อว่าใครจดตามไม่ทันนะคะ แล้วก็ท้ายคาบมีการบ้านแน่นอนนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นตั้งใจฟังนิดนึง ไม่ยากวันนี้ง่ายๆนิดเดียว จริงๆถามว่าเซตเราอาจจะเคยได้เรียนหรือได้ยินมาทาง ดี แอล ที วี ว่าง จริงๆเซตเนี่ยไม่มีความหมายในคณิตศาสตร์นะ มันไม่มีความหมายว่าหมายถึงอะไร แต่ว่าเขาบอกได้ว่าเซตเนี่ยนำไปใช้อะไร เซตนำไปใช้ นำไปใช้ ในการ บอก กลุ่ม ของสิ่งของ ต่างๆ ที่สามารถ ระบุ สมาชิก นะคะ สมาชิก สมาชิกที่ว่าคืออะไรก็คือ สิ่งที่อยู่ในเซต ได้แน่นอน เนาะ สามารถระบุสมาชิกหรือสิ่งที่อยู่ในเซตได้แน่นอน สมาชิกนี้ภาษาอังกฤษคือ element นะคะ หรือ member member นะคะ เซตนี่ภาษาอังกฤษคือ เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีดีกว่า อันนี้คือ set นี่คือ element แล้วก็ หรือคำว่า member นะคะ คำไหนก็ได้เนาะ แล้วแต่สะดวกใช้ ทำไมถึงต้องรู้จักเซต เซตเอาไว้บอกกลุ่มของสิ่งของเพื่อให้มันง่ายขึ้นในการที่เราจะเรียก จริงๆแล้วเซตมันก็เหมือนกับการเรียนภาษาไทย นักเรียนเคยได้ยินคำว่าลักษณะนามไหม ช้างหนึ่งโขลง นักเรียน สิบ คนอะไรแบบนี้ อันนี้คือลักษณะนาม ลักษณะนามมันก็เหมือนกับเซตนี่แหละค่ะ ก็คือเป็นของสิ่งเดียวกัน หรือ เป็นในกลุ่มเดียวกันที่เราสามารถระบุได้แน่นอนว่า สิ่งของในนั้นคืออะไร อย่างเช่น เซตของ วันในสัปดาห์ เรารู้ใช่ไหมว่าวันในสัปดาห์เราสามารถบอกบ่งบอกได้แน่ชัดหรือว่าแน่นอน แต่ถ้าเปลี่ยนใหม่เป็น เซตของนักเรียน สี่ทับสาม ที่หน้าตาดี ถ้าเป็น สี่ทับสาม ที่หน้าตาดีแบบเนี้ย เราก็จะแบบ อ้าว แล้วคนไหนคือที่เรียกว่าหน้าตาดีล่ะ หนูหรือเปล่า หนูหรือเปล่าคะ เพื่อนอาจจะคิดว่าไม่ใช่ แบบนี้มันบอกได้ไม่แน่นอน เราจะไม่เรียกสิ่งนี้ว่าเซต แต่เราจะเรียกสิ่งนี้ว่ากลุ่มแทนนะคะ เพราะฉะนั้น เราจะ ใช้ เซต ก็ต่อเมื่อ สามารถ ระบุ ได้ อย่าง แน่นอน ถ้าเรา ไม่สามารถระบุได้อย่างแน่นอน เราจะไม่ใช้เซตนะคะ กับ สิ่ง ที่ระบุไม่ได้ เราจะใช้คำว่ากลุ่มแทนค่ะ อย่างเช่นอะไรคะ อย่างเช่น เซต ของ จำนวน เต็มบวก ตั้งแต่ หนึ่ง ถึงสิบ จะคืออะไรบ้าง อันนี้เราบอกได้ไหม หนึ่งถึงสิบ จำนวนเต็มบวกมีอะไรบ้าง ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบ ถูกไหมคะ แบบนี้เราใช้เซตได้ แต่ถ้าบอกว่า เซตของ นักเรียน สี่ทับสาม หน้าตาดี หน้าตาดีตัวนี้บอกได้ไหม คือใคร มันไม่แน่นอนไงว่ามันคือใคร เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้สิ่งนี้ นะคะ แบบนี้ใช้ไม่ได้ แอดแอดนะคะ แอดแอด แต่ว่า ถ้าไม่ใช้คำว่าเซต แต่เป็นคำว่ากลุ่ม แบบนี้ใช้ได้ค่ะ กลุ่มของนักเรียน สี่นับสาม ที่หน้าตาดี แบบนี้ใช้ได้ ถ้าเซตใช้ไม่ได้ พอนึกออกเนาะ นะคะ ทีนี้การเขียนเซต เรารู้จักคำว่าเซตละ การเขียน แสดง เซต อาจเขียนได้ สองแบบ ดังนี้ แบบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่งง่ายๆเลยนะคะ ก็คือแบบ แจกแจง สมาชิก ก็คือ จะเขียน สมาชิกที่เราบอกได้เนี่ย อย่างสมมติว่าเซตของจำนวนเต็มบวกตั้งแต่หนึ่งถึงสิบข้างบนนะคะ ตัวนี้ ตัวข้างบนนี้ ปึ๊บ เราอยากเขียนเซตเนี่ย แบบแจกแจงสมาชิก เราจะเขียนสมาชิกทุกตัว ลง ในวงเล็บ ปีกกา ปีกกานะคะ ย้ำว่าวงเล็บปีกกา หน้าตาเป็นแบบนี้ ถือว่าครูบอกแล้วนะ หวังว่าจะไม่เจอแบบนี้ ไม่เอา แบบนี้ไม่เอา แบบอย่างนี้ก็ไม่เอา เอาแบบนี้นะคะ แบบนี้คืออันที่ถูกต้อง แบบนี้นะคะ บอกแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าเจอมาก็ถือว่าบอกแล้วนะคะ หัดสิ่งที่ถูกต้องไปให้เป็นนิสัยเนาะ จะได้ ไม่เขียนให้ผิดนะคะ ต้องเป็นวงเล็บปีกกาแบบนี้ ถ้ายังใหญ่ไม่พอใช่ไหม ครูมันเล็กนิดเดียวได้ จัดไปอันใหญ่ ปีกกาคือแบบนี้นะคะ ปีกกานะคะ เอาลบก่อน เขียนวงเล็บปีกกา และ ใช้ เครื่องหมาย จุลภาค ก็คือแบบนี้นะคะ คั่น ระหว่าง สมาชิก แต่ละตัว เครื่องหมายจุลภาคนะคะนักเรียน คือแค่นี้นะ วงเล็บเนี่ยคือให้เห็นว่า อ๋อ นี่คือที่เรียกจุลภาค ไม่ใช่ใครซื่อเนาะ แล้วก็แบบโอเคค่ะ หนึ่งค่ะ ไปค่ะ สอง ไปค่ะ แบบนี้ไม่เอานะคะ โอ้ แค่นี้พอ โอเค รู้เรื่องนะคะ แค่นี้พอนะคะลูก อือหือ พอได้เนาะ อ่ะ จะให้ลองเขียน สมมตินะ เซตของจำนวนนับที่น้อยกว่าเจ็ด เขียนได้ดังนี้ คำว่าจำนวนนับ จำนวนนับ ก็คือจำนวนเต็มอะไรนั่นเอง เผื่อใครไม่รู้คือจำนวนเต็มบวกนะคะ ตัวเดียวกัน เอาแค่ตัวบวกศูนย์ไม่เอาลบไม่เอา จำนวนนับ เอาที่นับได้เหมือนตอนเราเป็นเด็กก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าข้อมูลมันมีเยอะไปเรื่อยๆ เราใช้จุดสามจุดแทนแบบนี้ เนาะไหมคะ อันนี้บอกบอกเฉยๆ ใครอยากจดก็จด short note ข้างๆไปเหมือนครูได้นะคะ หรือว่าโอเครู้อยู่แล้วจำได้ก็ไม่ต้องเขียนเนาะ เราก็จะเขียนเซตนั้นได้ว่า เอาอันนี้ดีกว่า เซตใช่ไหมคะ ก็ต้องมีวงเล็บปีกกา ถูกไหม เขียนสมาชิกทุกตัวลงไป จำนวนนับที่น้อยกว่าเจ็ด หนึ่งได้ สองได้ ขั้นด้วยคอมมาเนาะ สาม สี่ ห้า หก เอาเจ็ดด้วยไหมคะ น้อยกว่าเจ็ด แสดงว่ารวมเจ็ดไหม ไม่รวมเสร็จแล้วก็ปิดปีกกา นี่คือสิ่งที่ถูกต้องนะคะ นี่คือสิ่งที่ถูกต้อง เนาะ พอเห็นภาพนะคะ นี่ โอเค เขียนได้ดังนี้ อ่ะ ลองอีกสักข้อ เซตของเดือนที่มีสามสิบวัน อันนี้ให้ลองเขียนเอง ไปเขียนเองเดี๋ยวพรุ่งนี้มาจะดูสมุดนะคะ เซตของอะไร เดือนที่มีสามสิบวัน เช่นอะไรบ้าง คำที่ลงท้ายมันคือคำว่า ยน กันยายน พฤศจิกายน ใครบอกกรกฎายนค่ะ เพราะอยากให้เดือนนี้มี สามสิบ วัน ไม่ได้นะลูก ยนนะคะ ยน ทีนี้จะสังเกตว่า หุยครู คำว่าเซตอะ กว่าจะเขียนแต่ละทีอะ มันต้องเขียนเซตของนู่นนี่นั่นมันยาวมากเลยเนาะ มันไม่มีอะไรที่มันสั้นๆกว่านี้หรอ เขาเลยบอกว่ามี มีสิ เราสามารถแทนเซตของต่างๆที่เราอยากให้แทนน่ะ ด้วยตัวอักษรอักษรหนึ่งได้ แต่ตัวอักษรนี้เขานิยมใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่นะคะ ดอกจันไปว่าโดยทั่วไปจะแทนเซตด้วยอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ ก็พิมพ์ใหญ่เช่นอะไร A B C อะไรก็ได้จนถึง Z อะไรก็ได้นะคะ เป็นต้น A B C อะไร Z เช่น เช่นนะคะ เช่น ให้เอาชื่อครูแล้วกัน ครูเอา M ให้ M แทนเซตของจำนวนเต็มที่ยกกำลัง ยกกำลังสอง แล้วได้สี่ อะไรที่ยกกำลังสองแล้วได้สี่บ้าง นึกสิคะ อะไรยกกำลังสองแล้วได้สี่บ้าง พูดง่ายว่า อะไรคูณกับอะไรอะ ต้องเหมือนกันนะ แล้วได้สี่ น่าจะออกอะไรมั้ง สองคูณกับสอง ถูกไหมคะ แสดงว่าสองได้หนึ่งตัวละ มีอีกตัว เครื่องหมายลบกับเครื่องหมายลบคูณกันจะได้เป็นเครื่องหมายบวก เพราะฉะนั้นลบสองคูณกับลบสองก็ได้สี่ แสดงว่า อ๋อ ฉันเนี่ยนะ ได้ทั้งสอง แล้วก็ได้ทั้งลบสอง ถูกไหมคะ เราก็จะนำไปเขียนได้ว่า ให้ m แทนเซตใช่ไหมคะ m ก็จะเท่ากับเซตของลบสองกับสอง เรานิยมเอาตัวเลขน้อยๆขึ้นก่อนนะคะ เรานิยมเอาตัวเลขน้อยๆขึ้นก่อน ก็คือพูดง่ายๆเอาจำนวนลบขึ้นก่อน ถ้าเป็นจำนวนทั่วไปไม่ใช่ลบ ลบตามด้วยศูนย์ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แบบนี้ค่ะ คือจากน้อยขึ้นไปมาก ที่เขานิยมเนาะ แบบนี้อ่านว่า m เป็นเซตที่มีลบสองกับสองเป็นสมาชิก พอได้ไหมคะ พอได้ไหมคะ เผื่อใครไม่รู้ทวนอีกหนึ่งรอบว่า จุดสามจุด จุดสามจุดแบบนี้นะคะ เอาไว้ ย่อข้อมูล ที่มีปริมาณมากๆ เดี๋ยวลืม แต่ไม่ใช่แบบหนูอยากย่อหนึ่งถึงร้อยค่ะ หนูขี้เกียจ หนูเขียนหนึ่งปุ๊บ จุดจุดจุดหนึ่งร้อย หนูต้องเขียนจบด้วยนะคะ ถ้าข้อมูลมันรู้ว่าหนูจะเอาถึงอะไร แต่แบบนี้เขาไม่นิยมนะลูก เขานิยมที่เขียนไปประมาณสักสามตัวก่อน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็จุดจุดจุด แล้วก็หนึ่งร้อย นึกออกไหมคะ ต้องเขียนสัก สามสี่ ตัว ถ้าทางที่ดีเนี่ย เขียนก่อนหนึ่งร้อยได้ก็จะดีมาก อย่างเช่น เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย แบบเนี้ยจะดีมาก นี่ไว้ให้ ชุบ นะคะ จุดสามจุดนะคะ ทำไมถึงจะต้องย้ำ เพราะว่ามันจะใช้ในแบบที่สองของการเขียนเซตค่ะ แบบที่สองนั้นก็คือ แบบบอกเงื่อนไข ของสมาชิก แบบบอกเงื่อนไขแบบนี้ เราจะใช้ในกรณีที่ ข้อมูลมีปริมาณมากๆค่ะ อย่างสมมติครูให้เขียนจำนวนเต็มบวกตั้งแต่หนึ่งถึงล้าน ครูคะ หนูจะมานั่งเขียนถึงล้านเลยเหรอคะ ถึงต่อให้หนูเขียนจุดๆๆเนี่ยค่ะ มันก็เขาเรียกว่า อ่ะ หนึ่งถึงล้านนี่พอเขียนจุดๆได้อยู่ แต่สมมติว่าครูให้เขียนแบบว่า เอ่อ A ถึง Z อย่างเงี้ยค่ะ หรืออะไรแปลกๆที่มันจะต้องอันนั้น มันมีอีกวิธีการหนึ่งก็คือเขียนแบบบอกเงื่อนไขนะคะ แบบบอกเงื่อนไข เราจะเขียนได้โดยสมมติว่าเราให้เป็นเซต A สมมตินะ ให้เซต A แทนเซตของจำนวนเฉพาะบวกตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบ สมมตินะ จำนวนเฉพาะบวกตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบ เอาแล้ว ถ้าเขียนแบบ แจกแจงสมาชิก เขียนแบบแจกแจงสมาชิกนะ ถ้าเขียนแบบแจกแจง มันจะได้เป็น A เท่ากับอะไรคะ หนึ่งเป็นจำนวนเฉพาะไหม ไม่ใช่ สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม แล้วก็สิบเก้า แบบนี้จะเป็นของแจกแจงสมาชิก อันนี้คือชี้ให้เห็นภาพนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบบอกเงื่อนไข เราจะใช้ให้ A นะคะ เท่ากับเซตของ อืม เราไม่อยากเขียนเยอะเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าสมมติให้ A มันเป็นเซตของตัวแปรตัวแปรหนึ่ง สมมติครูสมมติให้เป็น x เขาจะนิยมตัวพิมพ์เล็กนะคะ นี่เป็น x ตัวเล็กนะ เป็นเซตของ x นะ แล้ว x แทนอะไรล่ะ เราก็ต้องบอก โดยที่ ขีดตรงๆอันนี้นะคะ คือโดยที่นะคะ เดี๋ยวเอาสีนี้ก่อน อ่านว่าโดยที่นะคะ A เป็นเซตของ x โดยที่ x เนี่ย แทนอะไร x เนี่ยให้เป็นจำนวนเฉพาะบวก ตั้งแต่ หนึ่งถึงยี่สิบ จบเลย อันนี้คือแบบบอกเงื่อนไข ง่ายๆ พอนึกออกไหมคะ พอนึกออกไหมอ่ะ เดี๋ยวให้ดู นักเรียนเปิดหนังสือที่ตัวเองได้ไปจากครูเมื่อวานนะคะ มันจะมีหน้าที่เก้า เป็นแบบฝึกหัด เปิดไปหน้าที่เก้านะคะ หน้าที่เก้าเลยจ้า หน้าที่เก้าเลยจ้า หน้าที่เก้า หน้าที่เก้าหน้าตายังไง เดี๋ยวให้ดูหน้าที่เก้าหน้าตาแบบนี้ โอเค หน้าที่เก้าหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวครูขออนุญาตย่อรูปก่อน หน้าที่เก้าหน้าตาแบบนี้ เห็นไหมว่าเขาจะมีให้เราเขียนแบบแจกแจงสมาชิก กับแบบบอกเงื่อนไข เนาะ เดี๋ยวครูจะช่วยทำแบบแจกแจงสมาชิกกับแบบบอกเงื่อนไขสักข้อสองข้อ เดี๋ยวที่เหลือให้เป็นการบ้านนะคะ เพราะว่าเพื่อนที่ห้องก็จะได้เท่ากันเหมือนกันเลย ลองดูเนาะ ถ้าเขาบอกว่า แบบแจกแจงสมาชิกนะ เอาแบบข้อแรกก่อนแบบแจกแจงสมาชิก อืม แบตปากกาครูหมด สักครู่นะคะ สามสิบวิ โอเค แบบ ขอเปลี่ยนสีก่อน แบบแจกแจงสมาชิก ตัวเองต้องเขียนโจทย์ให้เต็มนะ แต่ว่าครูอะมายกตัวอย่างให้ดูเฉยๆ มาแบบช่วยเข้าใจว่า เอ้ย เรียนแป๊บเดียวเอง อืม แบบแจกแจงสมาชิก ตัวเองต้องเขียนโจทย์อะไรให้ครบนะคะ อย่างอันแรก เซตของสระในภาษาอังกฤษ สมมติเนาะ เซตของสระในภาษาอังกฤษ คืออะไรบ้าง อันนี้เรายังไม่ได้กำหนดเนาะว่าให้เซตนี้แทนตัวแปรอะไร เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเขียนก็ได้ เราก็เขียนเลยว่าเป็นเซตของ เปลี่ยนสีดีกว่า เป็นเซตของสระในภาษาอังกฤษมีอะไรบ้างคะ เมื่อกี้ครูสอนห้องหนึ่ง A B C D E F G จนถึง Z ถูกไหมคะ สระลูกสระนะคะ สระนะคะ สติด้วย สระคือ A กันด้วยคอมมา E I O U แบบนี้แค่นี้ง่ายๆ พอนึกออกไหมคะ อ่ะ อีกสักข้อ อีกสักข้อ ข้อที่สอง สีไม่ใช่อันเดิม <laughs> โทษทีค่ะ เซตของจำนวนคู่บวก ที่น้อยกว่า สิบ ไม่ใช่จำนวนคู่ธรรมดานะ แต่เป็นจำนวนคู่ที่เป็นบวก เพราะว่าจำนวนคู่มันก็มีลบใช่ไหมคะ ลบสอง ลบสี่ ลบอะไรเรื่อยๆ จำนวนคู่บวกมีอะไรบ้าง คู่ก็เริ่มจากอะไรคะ สอง สี่ หก แปด เอาสิบได้ไหม เขาให้เอาน้อยกว่าสิบ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาสิบจ้ะ ไม่แถมจ้ะ เขียนปีกกาปิดให้เรียบร้อยนะคะ เขียนปีกกาปิดให้เรียบร้อย อืม แบบนี้เป็นต้น พอได้ไหมคะ เดี๋ยวตัวเองลองทำเนาะ อ่ะ ให้อีกสักข้ออ่ะ กูไม่ได้ ใจดีอะเนี่ย ใจดีสุดๆไปเลย ข้อที่สาม เซตของจำนวนเต็มบวกที่มีสองหลัก สองหลัก จำนวนเต็มบวกที่มีสองหลักก็เริ่มจากเลขอะไร เก้าอย่างนี้ได้ไหม เก้ามีหลักเดียว สองหลักก็ต้องเริ่มที่อะไรคะ สิบ ถูกไหมคะ สิบเอ็ด สิบสอง ไปเรื่อยๆจนถึง หนึ่งร้อยได้ไหมคะ หนึ่งร้อยเกินหรือยัง หนึ่งร้อยเกินแล้วเป็นสามหลัก ก็จุดจุดจุดเอาไว้ เพราะมันเยอะเนาะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ไปเรื่อย นับนับนับไปจนถึง เก้าสิบเก้า อ่ะ เขียนให้อีกสักหน่อย ก่อน เก้าสิบเก้า ก็คือ เก้าสิบแปด นึกออกไหมคะ อ่ะ ง่ายๆ พอได้เนาะ ทีนี้มันจะมีปัญหาตรงข้อที่แปด ตัวเองดูข้อที่แปดนะ เซตของจำนวนเต็มบวก เออ เต็มลบ เซตของจำนวนเต็มลบที่มีค่ามากกว่าห้า เอ๊ะ จำนวนเต็มลบ แต่ว่ามากกว่าห้า ห้ามันเป็นบวกนี่ มันมีไหม ย้อนแย้งสุดๆ มีไหมคะ มีไหมคะ งงมากค่ะ ครูจะมีได้ยังไง ใช่ค่ะ มันไม่มีค่ะ มันไม่มี ทำหน้างงเล็กน้อย งงเล็กน้อยนะคะ ถ้ามันไม่มีแบบนี้ ก็มันไม่มีสมาชิกข้างในอ่ะ มันว่างเปล่า มันไม่มีแบบนี้ เราเรียกสิ่งสิ่งนี้ว่า เซตที่ไม่มีสมาชิกนี้นะคะ เรียกสิ่งนี้ว่า เซตว่าง เซตว่างนะคะ ภาษาอังกฤษ อังกฤษก็คือ empty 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 set หรือว่า null set มันไม่มีเลยค่ะ แล้วเราจะเขียนแทนด้วยอะไร เขียนแทนด้วย สัญลักษณ์ ก็มันไม่มีอะเนาะ ก็มันไม่มี มีแค่ปีกกา ข้างในไม่มีสมาชิก ก็แค่นี้เลยค่ะ แบบนี้เลย เขียนได้เลย ไม่ต้องเขียนอะไรข้างใน เป็นแค่เซตปีกกา เพราะข้างในมันไม่มี ถูกไหมคะ กับอีกอันนึง เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ต้องตอบทั้งคู่นะคะ จะเลือกแค่ปีกกาตัวนี้ จะเลือกแค่ปีกกาตัวนี้ ก็เขียนแค่ปีกกาตัวนี้ หรืออีกตัวคือ แบบนี้ คือเซตว่าง ต้องเขียนเอียงนะคะ เพราะว่าถ้าเขียนตรงเนี่ยจะไปเป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่ง ต้องเขียนเอียงแบบนี้ เขียนวงกลม แล้วก็ขีดทับลงมานะคะ แบบนี้เรียกว่าเซตว่าง เพราะฉะนั้นข้อที่แปด หนูก็ตอบได้เลยว่า อ้าว มันไม่มีนี่ หนูก็เลือกตอบว่าหนูจะเอาอันนี้หรืออันนี้นะคะ เลือกอันใดอันหนึ่ง เราจะไม่เขียนแบบทั้งคู่ หรือว่าเขียนคำว่า หรือปีกกาแล้วเขียนคำว่าหรือ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายเซตว่างนี้ไม่เอานะคะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะ พอได้นะคะอ่ะ ให้แบบบอกเงื่อนไขสักข้อ แบบบอกเงื่อนไข แบบบอกเงื่อนไข เอาข้อแรกแล้วกัน เซตของ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า อันนี้บอกไว้ก่อนนะคะว่าพยายามทำก่อนให้เสร็จเนาะ ถ้าไม่เสร็จยังไงแบบทำไม่ได้จริงๆ อย่างบอกแบบบอกเงื่อนไขหนูไม่รู้จะเขียนว่าอะไร โอเคครูเข้าใจว่าบางทีอาจจะนึกไม่ออก ก็เขียนในโจทย์เอาไว้มาก่อนก็ยังดี แล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยด้วยกัน แต่ข้างบนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะทำได้นะคะ เพราะว่าไม่ยากจนเกินไปเนาะ แบบบอกเงื่อนไข สังเกตสิ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า นี่มันเป็นจำนวนอะไรเนี่ย เป็นจำนวนอะไรคะ เป็นจำนวนคี่ เพราะฉะนั้น เซตแบบบอกเงื่อนไข ของสมาชิก เขียนได้ว่าเป็นเซตของ จริงๆจะแทนด้วยอะไรก็ได้ แต่ว่าเขานิยม x เนาะ เพราะฉะนั้นครูขอใช้ x ค่ะ โดยที่ x เป็นอะไรล่ะ ก็เราเห็นว่ามันเป็นอะไร เราก็เขียนคำพูดนั้นไปเลย เป็นจำนวนคี่บวก ถูกไหมคะ เพราะมันเป็นจำนวนบวกด้วยเนาะ เราอย่าลืมว่าเราขึ้นมัธยมมาแล้วมันมีบวก มีลบ มีศูนย์ เพราะฉะนั้นเราต้องระบุให้ชัดเจนว่าเราจะเอาบวกอย่างเดียวนะ เราไม่ได้เอาทั้งบวกทั้งลบทั้งศูนย์ เอาบวก และทำไมด้วย มันถ้าเอาจำนวนคี่ทุกจำนวน มันก็จะเป็นนับ สิบเอ็ด สิบสาม ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ แต่เราเอาจำนวนคี่บวกที่น้อยกว่า สิบ ถูกไหมคะ น้อยกว่า สิบ พอได้ไหม คือเขียนในสิ่งที่เราเห็นไปเลย อธิบาย น่าจะพอได้เนาะ ลองอยากให้ลองทำดูก่อนนะคะ ข้อแรกก็น่าจะง่ายอยู่ ไม่มีอะไรเลย ให้ลองไปทำเป็นการบ้าน เดี๋ยววันพรุ่งนี้ครูจะมาเฉลยด้วยกันเนาะ โอเคค่ะ โชคดีเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ